สวัสดีสาวกออสตูดที่น่ารักทุกคน และวันนี้ก็มาถึง อันดับหนึ่งตัวตีแอร์จะเป็นของใคร ระหว่าง อันดับหนึ่ง เขาเรียกว่านักดาบอันดับหนึ่งของโลกมีฮอก แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกออสตาด้วยเช่นกันครับ เอาละฮะ ระหว่างซูเปอร์บูซูเปอร์ก็อตซูเปอร์ก็อตจิจะชิงอันดับหนึ่งของโลกออสตาจากมีฮอกได้หรือไม่ อ้าว <laughs> เหี้ย เลือกหมวดผิดตัวออกไม่ได้ด้วย อ้าวชี้หายแล้วชี้หายแล้ว โอ้ MG นี่แล้วเราก็ต้องเข้าเกมใหม่ แล้วก็เจอกันอีกครั้งกับซูเปอร์บูซูเปอร์ก็อตและ ระหว่างนี้แล้วก็ บอกคำเดียวว่าจะตบพี่มีฮอกกันเหรอผ่านจีเลนกับเบบีมาได้เนี่ย ก็ถือว่าตึงแล้วอ่ะนะ เดี๋ยวก็มาเจอกับ พี่ จะนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ ทั้งโลกจริง และโลกในเกมอาบอกให้ ขนาดอนิเมะก็อันดับหนึ่งอะครับน้องๆ และในเกมก็ยังอันดับหนึ่งอะครับน้องๆซุปเปอร์บูซุปเปอร์ปากอตว่าไงครับซุปเปอร์ปากอตแต่วันนี้จะตบมีฮอกได้หรือเปล่า แล้วมาติดตามชมกันนะครับ หน้าปกคุณก็เป็นซุปเปอร์บูซุปเปอร์ก็อตจริงเหรอ <laughs> จริงๆอะนะ น้องๆต้องเอาหน้าปกเนี่ยเป็นรูปมีฮอกขึ้นเข้าใจไหม มันอันดับหนึ่งในเกมออสตูดเข้าใจไหมน้อง อีกอย่างมันตามอัปเดตนะช่างแม่ง ตัดแม่ง แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свистеть.
และแล้วเราก็ตัดข้ามในช่วงปั๊มตุงเงินได้อย่างโคตรตึงและโคตรตรึงตึงๆจนอ้าปากค้าง แล้วก็ปล่อยพลังขี้เต่าแบบเข้าสู่บ้านศัตรูจนร้อนเผาเอ้ยเขาเรียกว่าเหม็น เอ้ยนี่มาตดอันนั้นมันเหม็นเต่า จนตายหายกันยกดงกันเลยทีเดียวครับ แต่พอสักพักแล้วก็จะกลายร่างเป็นหมาดไคโอซุปเปอร์บูซุปเปอร์ก็อตรวมร่างกันจริงๆแล้วหมาดไคโอแล้วก็รวมกับ ซูเปอร์ไซย่าบู แล้วก็กระโดดขึ้นไป แล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าสู่บ้าพื้นแบบโคตรรุนแรง จน ซูเปอร์บูมิฮอก พลังไฟสีเขียวเบียซูเปอร์บูมิฮอกเนี่ย ซูเปอร์กรีนมิฮอกถึงกับอ้าปากค้างด้วย damage อันรุนแรงเฮ้ย3 ล้านเลยพี่3,220,000 20,000เท่าไหร่วะ3,220,000นะครับ3,220,000ประมาณ3,220,000นั่นแหละแล้วก็การโจมตี6 วิซะด้วย บอกคำที่ว่าโดดขึ้นไปแล้วก็ชาร์จสู่โบหน้าประตู จนตายหายยกแผงแต่วง LE นั้นเขาจิ๋วกระจิตอยู่อ่ะนะ ก็ปิ๊บปิ๋วก็ปิ๋วปิ๋วอยู่และจังหวะนี้มีฮอกเราจะอยู่ทางที่ใกล้กว่าเพราะว่าอ่อยให้โกคูซุปเปอร์บูซุปเปอร์ก็อดเขา ได้โชว์พลังกันสักหน่อยอ่ะนะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่แห้งตั้งแต่ ช่วงแรกแล้วบอกคำเดียวนะฮะถ้าจะให้มีฮอกโชว์พลังอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ มันจะตึงเกินไป ในจังหวะนี้แหละครับเราจะทำการอัพมีฮอกให้ตัน และกระโดดขึ้นสู่ฟากฟ้า และก็ฟันอย่างโหดร้าย สอง animation effect อะครับน้องๆตึงจะจัดด้วย damage 2,279,837.7 หน่วย วิการโจมตี5และระยะ150 โอ้ my god เดี๋ยวนะ ระยะ150และก็วิการโจมตี5ก็ตะลึงแล้ว อันนี้เป็นอะไรที่สุดจัดจริงๆครับ และก็เป็นการโจมตีแบบทรงกรวยอีกด้วย บ้าไปแล้วคือแม่งดีทุกด้านจริงครับพี่ฮอกแต่ damage ของพี่แก น้อยไปหน่อย น้อยจริงแต่ก็5 วินี่แหละประเด็นสำคัญ และแล้วขอตัดช่วงนี้ไปก่อนนะครับไม่ตึงเลย
2 hours later.
และเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกและดาบอันดับหนึ่งของโลกในฟันดาบมาถึงตรงนี้ได้เหรอ นั่นก็ไกลเกินบางทีดูดิครับ เขาเรียกว่า skill เขาเรียกว่าปลาย skill ของคลื่นดาบ ก็ทะลุเข้ามาทางฝั่งของโกคูซุปเปอร์บูซุปเปอร์ก็อด จน skill ปล่อยพลังขี้เต่าอันจิ๋วจี๊ดของเขาต้องร้องขอชีวิต <laughs> เปียง ยังจิ๋วอะครับน้องๆคือ animation effect อะน้องไม่ค่อยจะเท่เลยอะเทียบกับจีเลนหรือเบบี้อะนะ และดูครับตอนนี้เขาอัพตันแล้วประมาณ4ตัวอ๋อน่าสงสารจริงๆนะเนี่ยและมี6ถึงก็อ้าปากค้างเลยว่า ตัวก็4ตัวเหมือนกันดีกว่าแต่จริงๆแล้วก็อัพแพงเท่ากันนะดิ <laughs> ว่าแต่ฟัก1 2เอ้ยยังมึงมา3ตัวเหรอไม่ใช่แล้ว1 2 3แล้วก็อ้าวบ้านะ3ตัว นี่ตัวที่4กำลังจะตันครับใจเย็นใจเย็นตัวนี้3ตัวแล้วก็ตัวที่4ผมก็เลยทำการที่จะเบา Animation Effect ออกไปเพราะว่าทางตาเหี่ยวมีฮอกเหลืออันดับหนึ่ง บอกคำนี้ว่ามันตีข้าม map กันเลยทีเดียวครับหมายถึง Animation Effect กันนะ <laughs> เพราะมันฟัน2รอบ โอ้ my god ฟันได้รวดเร็วและว่องไวสุดๆดูดิครับเขาเรียกว่าทรงกลวยเนี่ยคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดสุดๆแล้วในเกมนี้ เอาละครับผมจะทำการที่จะอัปเกรดแต่ว่าผมต้องรอเงินอีกตั้ง1 ล้านนะ โอ้ my god เด็ดกันเลยทีเดียวครับ ในเวลที่ 43 ตอนนี้มีฮอของผมจะตันทั้งหมด 4 ตัวละครแล้ว ดูดิครับถ้าผมอัพไปแบบ1 ล้านเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นทรงกลวยที่โคตรจะทวีความหล่อเท่แล้วก็อลังการ เดี๋ยวเขาเรียกว่าโอ้โหโคตรเบิ่ม แค่วางช่วงแรกก็ LE แล้วอ่ะมันจะตึงไปไหนครับพี่มีฮอกเอาละมาแล้วครับผมนี่ฮะโอ้โห เกือบครึ่งวงกลมครับดูดิแม่งคือวงแม่งบึ้มมากนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวครับ เป็นอะไรที่แบบโคตรโคตรแล้วตอนนี้ผมก็อัพตันไปแล้ว4ตัวละคร บอกคำเดียวว่าลาก่อนซูเปอร์บูซูเปอร์ก็อด แห้งแน่ๆถ้าเทียบกันแล้ว8ตัวละครคือแม่ง7ตัวก็ฝั่งนู้นก็ยังเอาไม่ลงแล้ว <laughs> ไม่อยากจะต่อให้อะนะซูเปอร์บูซูเปอร์ก็อดนายมันตัวใหม่ล่าสุดอย่างนั้นเหรอ ที่จะตบกับพี่มันเร็วไปไอ้น้อง แต่ในเรื่องแล้วพี่ก็ตึง แบบ ตึงจะจัดอะนะ แบบฉายามันค้ำคอย แบบอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ย มันค้ำคอยพี่อยู่น้อง
5 minutes later.
และแล้วก็ตัดมาในช่วงที่ wave ตึงโคตรๆใน wave ที่65เฮ้ยจริงๆ wave เนี้ยมันต้องหลุดกันแล้วจริงๆนะแต่ว่าสองตัวนี้มันเถื่อนแบบระดับพระเจ้าไงล่ะครับไปเลยไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ นี่ครับปล่อยพลังขี้เต่าแบบชาร์จเข้าสู่เบ้าหน้านะฮะเปียบเปียบเปียบโอ้โหดูดิครับ จะเหลือเลยครับเนี่ย นี่แม่งจะเดี้ยงกันหมดแล้วฮะจังหวะนี้โคตรจึงและตอนนี้ซูเปอร์บูซูเปอร์ก็อดของเรา ก็ตันทั้งหมด8ตัวละครแล้วโอ้ใน wave ที่66นี่โคตรสตึงอะครับ ตันทั้งหมด8ตัวละครแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาเรื่อง และผมก็ทำการที่จะ ข้ามไปอัพ ทางฝั่งของมิฮอกส์ ให้ทุกคนเห็นไปจากสายตาว่าตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวที่8กำลังจะตันทำไมซูเปอร์บูซูเปอร์ก็อดถูกกว่าวะเนี่ยผมก็เลยทำการที่จะขาย ตัวที่สามารถโจมตีและเพิ่ม damage ทั้งสองฝั่งตรงข้ามได้ ก็คือ เซเบอร์นั่นเองนะครับ เป็นการโจมตีหรือว่าช่วยทางฝั่งศัตรูได้นะฮะเราก็ทำการที่จะขายทิ้งไป เพราะว่าตัวเงินนั้น เราตันแล้วอะนะ แน่นอนว่า จะตันหมดแล้วก็ต้องขายทิ้งไปอะนะ ดูดิครับใน wave ที่67ผ่านไปแบบโคตรตึงเฮ้ยทางฝั่งของมีฮอกแทบจะไม่มีทางที่จะหลุดมาได้เลย แต่ว่า มันตะลึงตึงๆเกินไปครับไปดูทางฝั่งของซูเปอร์บูซูเปอร์กัส ที่เสริมหมัดไคโอ พ่นเข้าสู่บ้านศัตรูนึกว่า7ดาวอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะน้องอันนี้มัน6ดาวย้อมแมวย้อมสีผมก็อย่างเงี้ยนะ ดูดิครับในการพ่นพลังขี้เต่าเข้าสู่พื้นแบบ ปูดปาดโอ้ ไก่ๆอะน้อง จะสู้กับโอ้โหดูดิเชี่ยแค่ขึ้นดาบทะลุมาฝั่งนี้ก็ขนตูดจะลุกแล้วไอ้เชี่ยมันตึงเกินไปหรือเปล่าฟาดมาอีกทีเปี้ยงอย่างจริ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 ง แล้วก็เปี้ยงหนึ่งทีขนตูดผมแทบจะลุกชันกันเลยครับ โอ้ my god อันนี้มันระดับพระเจ้าแบบต่อสู้กันหรือเปล่าเดี๋ยววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายนี่ตายกันเป็นแผงเฮ้ย เชี่ย ดูดิครับ ตายแค่ คือแทบจะเป็นการที่แบบสูสีอะเหรอ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ คือมีฮอกนี่คือ ที่สุดนะฮะดูดิยังไม่เข้าครับ มีฮอกระยะทางที่ใกล้กว่า แต่โกคู ยูซุปเปอร์บูซูเปอร์กอนก็เข้ามาแบบเพียบเพียบเลย นะฮะแต่ฝั่งของนี้ฝั่งของ ทุย ระดับอันดับหนึ่งของโลกก็ยังไม่เข้าครับ เชดเอาเรื่องเลยเฮ้ยยังไม่เข้าสักตัวเลยนักดาบอันดับหนึ่งโอ้ตายเฮ้ย เชี่ยโคตรคม
<coughs> มาเข้าเนื้อหาสำคัญของคลิปกันดีกว่า และนี่คือเนื้อหาสำคัญของการโปรโมทร้านตัวเอง ใช่ร้านตัวเอง อันนี้คือร้านลุ้นดวงโมเดลแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ว่าเป็นแท้แน่นอน แถมหลักร้อยอีกต่างหาก
คือแม่งได้แล้วไปขายต่อได้ตึงๆ
ถ้าคนที่เล่นเป็นอ่านนะ กติกาแสนง่ายได้ เพียงแค่ซื้อเบอร์10เบอร์ให้ครบ
คือกี่เบอร์ก็ได้แล้วแต่นะครับ
แล้วก็ทำการ stream หมุนทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ ผมจะให้เวลา ซื้อเบอร์ 5 วันติดๆ เมื่อเบอร์นั้นออก เป็นเบอร์สุดท้าย คุณก็จะได้ของรางวัลไปเลย
ถ้าตรงกับชื่อคุณนะ
แน่นอนว่า ก็จะได้ไปเลยแบบนี้แหละ
จริงๆแล้วออกไปแล้วแหละ
นี่ใครได้วะ จีนอสใช่ไหมน่าจะเป็นจีนอสได้นะครับ และแน่นอนทั้งหน้า Facebook ของผมก็มีอีกหลายตัวละครที่กำลังจับเบอร์นะอยู่หน้าปัจจุบันนี้ และเพื่อนๆสามารถเข้ามาจับจองเบอร์กันได้ แบบถูกๆๆ50
ไม่ถึงร้อยจริง
บาทมั่ง 30 บาท 45 มั่ง 25 ก็ยังมี
เฮ้ย เก็บเงินกินโรงเรียนมาลงก็ยังได้นะเนี่ย
บอกคำเดียวว่า สวยหล่อหล่อเท่จริงครับ
เนอะได้ไป100ก็
เก็บมาเล่นเบอร์สัก50อะไรเงี้ย มาหลอกเด็ก
เลย
นี่นะครับ ถ้ามีคนซื้อเหมา ผมก็จะส่งให้เลยแต่ถ้าเบอร์ยังไม่ออกสักเลขนะ แน่นอนว่าผมจะส่งให้เลยนะ วันถัดไปเลยก็ได้เป็นสักว่าได้นะครับมีแต่นิยมเหรอ400ปกติขาย900ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ยังอวย
และนี่ก็คือยังยายบงยายบ่าก็มีนะครับ
ลองไล่หาดู เฮ้ย ตัวประกอบ ไม่ใช่ อันนี้ตัวแรที่ออกมาแค่ 2-3 ตอนเท่านั้น แต่ผมขายเป็นขี้ไม่ใช่ขายเดี่ยว แล้วก็เรียงกันแบบนี้เลย เอ้ยโกจิต้ายังอยู่วะเนี่ย แล้วก็เรียงมาครับ โอ้โหเบอร์แพงสุดน่าจะเบอร์100จะได้2กล่อง อย่างตึงอะครับน้องๆ เธอตรงไหลไปไหลไปฮะ เรื่อยๆครับ ลองไปไล่หากันเลยฮะ อันนี้แบบโฆษณาโดยแท้ What the fuck กระโจนี่โดนปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยโคม
What? What the fuck?